ปาปะมิตโต ปาปะสะโข ปาปะอาจาระโคจะโร ซึ่งแปลความหมายว่า มีมิตรเลว มีเพื่อนเลว ย่อมมีมารยาทเลว และที่เที่ยวเลวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดอโศการาม วัดนี้ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลบางปู ซอย หกสิบ สุขุมวิทสายเก่า ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ภายในวัดมีพระธาตุตังคะเจดีย์ข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าอโศการามเป็นคำสนธิสองคำ คืออโศกะบวกอาราม อโศกะแปลว่าไร้ความโศก อารามแปลว่าแหล่งลื่นลม อโศกะ อโศการามจึงแปลว่าแหล่งลื่นลมที่ไร้ความเศร้าหมอง นะครับ พ่อท่านลีเกิด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ที่บ้านสองห้อง อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านออกธุดงค์กับพระอาจารย์มั่นภูริ ทัตโต พ่อท่านลีนับเป็นพระสุปฏิปันโน คือปฏิบัติดี ผู้ประพฤติดี ประพฤติชอบ เป็นพระเกจิสายกรรมฐานที่เคร่งครัด และทรงอภิญญาเป็นที่เลื่อมใสของประชาชนทั่วไป สมณศักดิ์สุดท้ายในปีพศสองพันห้าร้อย ได้รับพระราชทานเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ที่ พระสุทธิธรรมรังสี ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ สิริอายุได้ ห้าสิบห้า ปี พรรษา สามสิบห้า พ่อท่านลี ธมฺมธโร เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ